ท่านผู้ชมครับ ดูข่าวดูคราวหรือยังครับ ระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กเต่าฮะ หลายคนก็ถามว่าอาจารย์ เรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเลยว่ายังไงเนี่ย ใครของแท้ <laughs> และใครของปลอมฮะ เรื่องนี้หลายคนบอกเอ๊ะขณะเนี้ยโอ้ยมันบานปลายหรือยังฮะแล้วก็วงการสีกากีก็มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางเลยครับก็บอกว่าระดับบิ๊กเต่าเนี่ยมีตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการ กับบิ๊กโจ๊กตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติฮะเห็นปรากฏว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็มีการไปฟ้องนะครับบิ๊กเต่าหรือรองผู้บัญชาการนะครับสอบสวนกลางต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ไปแล้วในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาอันนี้โทษจำคุกไม่เกิน2ปีนะครับปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับเรื่องนี้ฮะ คราวนี้ต้องมาดูกันฮะถามว่าบิ๊กเต่ากลัวไหม ตอบได้เลยครับท่านผู้ชมครับในคดีหมิ่นประมาทผมเชื่อเหลือเกินครับว่าบิ๊กเต่าเขาไม่กลัวหรอกครับเรื่องคดีหมิ่นประมาทเวลาต่อสู้บิ๊กเต่าก็อ้างเชื่อเหลือเกินครับว่าก็ต้องอ้างว่าหนึ่ง กระทำการโดยหน้าที่ฮะแสดงความเห็นโดยสุจริตนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์สาธารณะนี่คือหลักของการต่อสู้หมิ่นประมาททั่วไปนะครับนอกจากนี้แล้วส่วนบิ๊กโจ๊กฮะ จะมาเปิดเผยดังที่ลูกน้องออกมาบอกหรือเปล่าครับว่าถ้าเปิดเผยนั้น แล้วบอกว่าตายทั้งหน่วยงานจริงหรือไม่ครับดังนั้นท่านผู้ชมฮะท่านอยากให้ทาง บิ๊กโจ๊กออกมาเปิดเผยนะครับว่าใครรับสวยหรือไม่อย่างไรนะครับแสดงความเห็นกันเข้ามามากๆแล้วอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าบิ๊กเต่าไหนๆชนแล้วชนให้จ่าๆเลยนะครับและบิ๊กเต่าก็บอกเลยฮะอย่าคูอย่าคู แฉมาเลย แฉมาเลยไม่ว่าตัวผมก็ดีนะหรือใครผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องก็ดีแฉมาอย่าคูดีนะครับไม่บอกว่าอย่าโฮ่งๆกันมาโอ้โหยุ่งเลยฮะเรื่องนี้ต้องติดตามกันดูฮะระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กเต่าใครของแท้เนี่ย